สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวออก เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก เก้าแปด เก้าแปด ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวออก เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก เก้าแปด เก้าแปด ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับเลข ห้า ตัวออก เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เจ็ดศูนย์หนึ่ง